สวัสดีครับ มาพบกับผมตามเช่นเคยนะ ที่ผมเป็นรีวิวแบบกากๆเนี่ย ผมไม่มีสคริปต์อะไร ผมพูดด้นสดคิดได้ตอนไหนเลย บางคนดูคลิปสงสัยว่าทำไมมันพูดผิดๆถูกๆ ก็คือผมไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลย ผมพูดจาก ความรู้สึกล้วนๆในการแกะกล่องแบบเรียวๆเลยนะ อ่ะนี้เขาให้ดูก่อนเลย ไม่ได้แกะกล่องหรอก แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดจากผมมือลั่นไปเอง เห็นสีแดงขาวโบยะไม่ได้เลยมือลั่น ลืมไปว่า อ่ะเดี๋ยวดูเองแล้วกัน คือในการซื้อของเนี่ย เวลาเราไปจองใครแล้วอ่ะแล้วยกเลิกอ่ะ มันเป็นนิสัยที่ไม่ค่อย work นะ ไม่แนะนำคือไปจองใครแล้วก็อยากให้ซื้ออ่ะ ไม่อยากให้แบบว่าเออไม่เอาผมไม่เอาแล้วครับ ผมเผลอกดไป บางคนเขาก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้าเป็นพ่อค้านะ พ่อค้าแม่ค้าเราก็เข้าใจอ่ะ เพราะเราก็เคยขายโมเดลในเน็ตเหมือนกัน บางคนก็มียกเลิกบ้างอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วคนที่เขาแบบว่า แบบกำลังประมูลอยู่เงี้ยมันก็พลาดโอกาสไปอ่ะ บางคนอ่ะไปขายให้คนที่มันอยากได้จริงๆดีกว่า แต่เนี้ยมือผมลั่นจริงๆ ไม่ได้แบบเปลี่ยนใจว่าไม่อยากได้หรือไม่มีตังค์หรืออะไร แต่ ก็มือลั่นไปแล้ว ก็ไหนๆก็ไหนๆก็ซื้อมาเลย มาแกะกล่องดู วันนี้เราจะแกะแบบง่ายๆ ขี้เกียจไปหาคัตเตอร์ เห็นกล่องมันแกะง่ายด้วย ก็อันนี้ก็จะเป็นงานที่ผมซื้อซ้ำมาแล้วกันนะ เป็นสี่เทพ สี่จตุเทพของอีกา ก็มีเป็น ริวชิน บิโตะ แล้วก็บูนะ นี่ แล้วก็โบยะ งานนี้ทำออกมาหลายสีนะ หลายแบบ บางทีโบยะก็ไม่ได้สีนี้หรอก เสื้อแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน มาเดี๋ยวผมแกะเลย นี่นะผมแกะ นี่ให้ดู คร่าวๆ แต่งานนี้ทำออกมาโอเคนะ สวยเลย แต่ว่าก็ มี10 เซนมาด้วย เป็นโบยะชุด สีดำขาว เสื้อสุกจันเหมือนกัน แกะละ ง่ายๆ ของเล็ก มา อันนี้คืออะไร อ๋อ ผมสั่งครึ่งงานครึ่งตัวไปด้วย งานครึ่งตัวเป็น ปาลูโกะ เอ้ย ไม่ใช่ปาลูโกะ อะไรวะ กุริโกะ อานากิกุริโกะ โอ้เขาแพ็คมาดีมากเลยนะ การกระแทกสวยงาม ไหนงานเดี๋ยวผมจะแกะดู อ่ะ มางานนี้โหเขาแพ็คมาหนาอยู่นะ เนี่ย แกะเลยละกัน <laughs> หาตัวเอง มือลั่นเฉย มือลั่นทำไมก็ไม่รู้ เนี่ย ก็คือลั่นไปเอง มาแกะแล้วนะครับ อุ้ย นี่ผมไปซื้อ เสนอราคานอกกลุ่มอีกามา โอ้เขาแพ็คดีมากเลยนะโอ้แบบ นี่ก็คือฐาน แพ็คเป็นตัวตัวมาเลย ผมเริ่มจากบิโตก่อน บิโตนะ แต่สีเหมือนว่ามันจะหมองกว่า สีมันไม่ค่อยสวยไม่ค่อย นี่เท่าไหร่นะ เดี๋ยว เนี่ย สีเหมือนกันไหม ก็เหมือนเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ เหมือนกันเดะ โอเค ในแต่ละปุ่มเนี่ย มันจะมีปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะ ไม่สามารถอะไรมาเสียบแทนได้นอกจากแปลงรูของมัน อย่างเช่นบีโตเนี่ย ปุ่มมันก็จะแบบ คือมันทำมาคือแบบ คือต้องใส่อันนี้แหละ ใส่ช่องนี้ เดี๋ยวดูไป ต่อไปเป็นบู เพื่อนสนิทโบยะนะครับ เป็นถุงซิปมาเลยนะ ถุงซิปล็อก บูก็เหมือนกันอยู่แล้วแหละ หน้ามีตำหนิปะเนี่ย หน้านี้มีตำหนิ หน้าใหม่มีตำหนินะครับ มีตำหนิมองไม่เห็นอะไรเดี๋ยวผมค่อยกลับกล้องดู ทุกงานเลย ผมเสียบก่อนนะ เสียบ นี่ ริวชินริวชินริวชิน ริวชินนะครับ ก็เหมือนกันเดะอันนี้ นะ เหมือนกันเดะเลย <laughs> หาตัวเองจริงๆเฮ้ย งงกับตัวเอง มาถึงพระเอกของเรา โบยะฮารุมิจิชุดแดงขาว นี่ ทำออกมา เหมือนกันเดะ เหมือนกันเดะเลยโอเค โบยะก็ใส่ตรงกลาง เป็นตำแหน่ง ไหนเอ่ย มาดูดีๆกันอ๋อตำแหน่งนี้ นี่เป็นงานที่ซ้ำกัน งงในงง นี่ ซ้ำกันไหม เหมือนกันเปียบ นี่ <laughs> งานซ้ำโอเค ไม่เป็นไร ผมจะเริ่มจำไม่ได้ว่าไหนไหนเก่าแล้วนะ อันนี้งานครึ่งตัว ไหนๆผมก็สั่งกับพ่อค้าเจ้านั้นแล้วผมก็เลย สั่งหลายๆตัวเพื่อแบบว่าค่าส่งมันเหมาด้วยไง มันเหมามันไม่ตัวต่อไปราคาเท่าไหร่ผมก็เลยแบบ ซื้อมา แล้วได้ราคามาที่แบบ อันนี้ไม่ได้เขาไม่ได้เสนอราคานี่เขาลงราคาขายแหละ ลงราคาขายแต่ละตัวว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ใครมือเร็วก็ได้อะไรอย่างนี้ไง แต่ไม่แน่ไอชุดเนี้ยผมอาจจะ ขายออกสักชุดหนึ่งดีกว่าเพราะว่ามันซ้ำกัน เขาแพ็คมาดีนะ ถอดหัวมาเลย นี่ ผมอากูริโกะผมยังไม่เคยมี ปั้นไหนเลยมีแต่แค่ปั้น22 เซนนะที่ชุดสีแดงเมื่อ EP ที่แล้วนะ EP ที่แล้ววะน่าEP ที่แล้ว นี่ กูริโกะ ผมกลับกล้องให้ดูอีกทีหนึ่งนะ นี่พระเอกของเราครับผม เป็นโบยะที่10 เซนแต่ผมยังไม่เคยมีปั้นนี้และชุดนี้ สีนี้ มีฐานมาด้วย ผมก็ไม่เคยมีแหละแต่ว่ามันเป็นไม่ใช่ท่าน ไม่ใช่อย่างเงี้ย แล้วมันอยู่ในกล่องด้วยผมไม่ได้เอาออกมาจากกล่องเพราะนั้นมันเป็นของมือหนึ่ง ผมก็เลยไม่อยากเอาออกจากกล่องไว้อยู่ในตู้แหละที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะ โอ้ยชุดสวยนะครับเนี่ย นี่โบยะพระเอกของเรา ผมชอบโบยะที่สุดนะไม่ได้ชอบเพราะมันเก่งนะ บางคนบอกเอ้ย มึงชอบเพราะมันเก่งที่สุดหรือเปล่าถ้าชอบเก่งที่สุดกูชอบพวกลินดาแมนพวกอะไรอย่างนี้ดีกว่าถูกปะ แต่ที่ชอบอ่ะเพราะว่านิสัยมันอ่ะมัน คุณต้องอ่านอ่ะมันคือแบบมันกวนตีนแล้วก็คือความรักเพื่อนด้วยอะไรต่ออะไรด้วยความคิดมันไม่เหมือนใครดีอ่ะ เข้าใจไหม นี่สวยงามนะครับ เป็นไง นี่ ไปเดี๋ยวเราไปกลับกล้อง นะครับไปดู ป้าย นี่ครับงานซ้ำ เป็นไงบ้างล่ะงานซ้ำ <laughs> เหมือนกันเด๊ะเลยนะ แต่ละตัว นะ เหมือนกันเด๊ะเลย นี่ เขาก็ทำออกมาดีนะครับหลังลายก็สวยงามแต่ละตัว เปิดแฟลชให้ดูให้ชัดๆนี่ ส่วนบูเนี่ยอันนี้ถอดได้นะ นี่ ถอดมาหัวโล้นเลย <laughs> หัวโล้น ใส่แบบไหนใส่แบบนี้นะ ใส่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปงานนี้จบไป แต่ไปดูอีกงานหนึ่ง คุริโกะนะครับงานครึ่งตัวงานนี้ก็น่าเล่นนะครับ แต่ปั้นอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่สำหรับมือใหม่ถ้างบน้อยก็ซื้องานนี้ไปก่อนก็ได้ งานก็ทำออกมาก็ พอใช้ได้ สมราคา ตำหนิที่ตูดเลย นี่ไชน่าปี2004อันนี้คืองานมือสอง ทุกอันคืองานมือสองหมดเลยที่จัดมาวันรอบนี้นะครับ มาพระเอกของเราครับ โบยะ ถามว่ามีตำหนิไหมก็มีแหละตำหนิมือสอง แต่มันก็คืองานแท้นะ ที่หัวตำหนิ หลัง โอเคเดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดู นี่ ถือว่างานสวยครับโอเคใครที่สะสมอยากสะสมแนะนำนะครับ โอเคครับ ไงบ้าง นี่ แต่ละตัวแต่ละองค์ สวยงามอยู่นะครับ เป็นไง แต่ละตัว นี่ ถือว่างานทำมาโอเค สะสมมือใหม่ที่งบน้อยก็ลองสะสมงานพวกนี้ดูนะครับ ราคาก็อยู่ที่หลักสิบบางตัวก็หลัก10 บาทบางตัวก็หลักร้อย นะ บาง ยังไม่เคยตัวหลัก ยังไม่เคยเห็นงาน10 เซนตัวละตัวเป็น หลายร้อยก็มีเป็นงานแรก็มีลองดูนะครับงานนี้ มีตัวแรเป็นพันก็มีแต่ไม่ค่อยเห็นคนซื้อเท่าไหร่นะ ลองหาดูแต่ส่วนใหญ่งาน10 เซนก็หลักร้อยนี่แหละครับ นอกจากงานแรงานหายากอย่างเงี้ยมันก็จะสูงหน่อย แล้วแต่จังหวะบางช่วงมันก็แพงบางช่วงมันก็ถูก อยู่ที่การเล่นกันของ คนเราอะเนาะในกลุ่มอะไรเงี้ย สำหรับผมก็คือว่างานโอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราจบคลิปก่อนเนาะ ตัวต่อไปช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่ พอดีก็ รอฉากตู้ก็จะไปใส่ไม่พอด้วยรอฉากซูซูรันดาดฟ้า และตู้ที่ใส่ก็เริ่มจะไม่พอละเริ่มจะชะลอในการซื้อก่อน <laughs> ไม่ได้จะซื้อตู้ใหม่นะยังไม่มีแผนนะ เพราะว่าตู้มันเริ่มเต็มแล้วแล้วคือบางตัวเราก็ปิดลายได้หลายลาย ตอนนี้ก็แบบซูซูรันมันเป็นอะไรที่ผมชอบที่สุดผมก็สะสมเยอะที่สุดตอนนี้ก็เริ่มเต็มแน่นเอียดแล้วเริ่มเป้าหมายมันก็เริ่ม ไปแล้วไงคือแบบอยากได้ตัวนี้ตัวนี้วางแผนไว้ว่าจะซื้อตัวไหนคือซูซูรันคือเกือบครบแล้วเหลือแค่ตัวเดียวตัวสองตัวเท่านั้นเอง แล้วก็เปิดลายใหม่ก็คือบุโซตอนนี้เปิดลายใหม่ก็ซื้อแค่บุโซอย่างเดียว ไม่ซื้ออย่างอื่นแล้ว ถ้าปิดบุโซ งานโฮเซนก็น่า โฮเซนที่เป็น โรงเรียนอลิกะซูซูรันก็น่าสะสมนะ แต่ราคามันก็แรงหน่อยอะ เพราะมันคือส่วนใหญ่งานแท้มันทำออกมาน้อยโฮเซนอะ งานแท้ทำออกน้อยส่วนใหญ่คนจะโมกันเยอะงานโมผมก็ ไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่มันไม่ใช่งานแท้เนาะ มันคืองานที่ทำขึ้นมา คือในอนาคตเรามีปัญหาอะไรเราเอาขายเงี้ยมันราคามันตกไง แต่ว่า อย่างเช่นอย่างโบยะอย่างเซตตอนอะไรเงี้ยตัวที่ผ่านๆมาคือผมโคตรชอบแม่งจริงอ่ะชอบจริงๆและชอบชุดนี้อะไรเงี้ย แล้วคือแบบแต่ละตัวมันไม่มีมือหนึ่งทำออกมามันมีปั้นเขาปั้นขึ้นมาปั้นให้เหมือนมือหนึ่งเลย แต่ว่าไอ้มือหนึ่งอ่ะเสื้อแบบอย่างเช่นแดงขาวอย่างเงี้ยแม่งไม่มี มือหนึ่งยังไม่เคยเห็นมีไม่รู้มีหรือเปล่าผมก็เลยแบบซื้องานโมโบยะแดงขาวมาดีกว่าอะไรเงี้ยอย่างเรซินเซตตอนอะไรเงี้ยก็เป็นงานโมหมดเลยงานปั้นหมดเลย ซึ่งเป็นงานที่ผมอยากได้แต่ราคามัน ตอนที่แบบใหม่ๆสะสมใหม่ๆผมมาเกือบหมื่นเลยนะมือหนึ่ง เกือบหมื่นเลยนะ ตอนนี้ราคาก็ตกอยู่ 5-6 พันเนาะแล้วแต่ช่วงด้วยแหละ แล้วแต่เซตตอนพวกเรซิ่งเนี้ยมันก็ราคามันก็ดอกมา 1,000-2,000 อะไรเงี้ยมันก็แบบว่า เราชอบจริงๆเราไม่ได้แบบว่าซื้อมาเพื่อขายเราก็ซื้อมันมาเหอะงานโม ถ้าเราชอบมันจริงๆนะ ซื้อมาเพื่อไม่ได้เก็งกำไรอะไรอย่างผมซื้อมาก็ไม่ได้เก็งกำไรอะไรอันไหนชอบงานโมเห็นแล้วสวยผมก็เอาเลย เราไม่แบบ ลังเลอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคพูดเยอะละ จบคลิปครับบ๊ายบายสวัสดีครับลืมบอกว่าผมทรงใหม่เป็นไงบ้าง <laughs> สั้นจิจู่เลยตัดทั้งทีบ๊ายบายครับผม